จี เอ็ม ทำการรวมไอเทม support เออทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าในอนาคตน่ะ จี เอ็ม ได้ทำการเอาไอเทม sup เวทออกทั้งหมดทำให้ main roam เวทร้องกันใหญ่เลย จี เอ็ม ก็เลยเห็นใจ เลยได้ทำการคิดค้นไอเทม roam ใหม่ที่ไอเทม roam fighter และไอเทม roam เวทเข้าด้วยกัน หน้าตาคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่าง สอง ไอเทม roam ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวกายภาพมา roam นะคะ มันก็จะได้พลังโจมตี แต่ถ้าสมมติว่าตัว roam นะคะ เป็นเวทอย่างอลิสนะคะ ก็จะได้พลังเวทไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ main roam กันเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็จะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ อย่างตัวแรกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น skin ประจำ rank season ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ skin เซริก้าซึ่งสกรีนเอ้ยสกรีนอะไร ซึ่ง skin นี้นะคะก็รับฟรีได้จากการเล่นโหมดจัดอันดับครบ เจ็ด ครั้งประมาณนั้น ในส่วน skin ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของหยาน ซึ่ง skin นี้ก็น่ารักนะคะ แต่เสียอย่างเดียวไม่มีเอฟเฟกต์หรือว่า จี เอ็ม จะเอามาแจกหรือเปล่า เพราะส่วนมากนะคะ ถ้าสมมุติไม่แจกก็น่าจะประมาณตั้งตี้เติมปองไอที่ว่าเติม เก้า ปองประมาณนั้น ในส่วนของรุกนะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลย ไม่มีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเพิ่ง collab กับ เอช โอ เค ไปถ้าจะมีเอฟเฟกต์มาอีกก็ก็จะเกินไปเกินหน้าเกินตาคลิกซี่ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ในส่วนของตัวสุดท้ายก็จะเป็นแม่นางเตียวเซียนนะคะ ซึ่ง skin นี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกัน หรือว่า จี เอ็ม จะแจกฟรีหรือเปล่าเหมือน skin สลิมอาหารเลยเนาะทุกคนคิดว่าไง และในส่วนกิจกรรมที่หญิงบอกไปว่า จี เอ็ม เขาแจกหนักจัดเต็มนะคะ นี่เลยค่ะกิจกรรม skin ลิเลน่าลุ้นอีกกว่า หกร้อยสิบเอ็ด รางวัล iPhone สิบห้า Pro Max สี่ เครื่องเนี่ย อันนี้คือรางวัลใหญ่ที่สุด และกฎกติกาก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่เรานะคะ ครอบครอง skin ลิเลน่า skin เสือสมิง และก็จะมีในส่วนของที่ระลึกสุดแรงนะคะ เสื้อยืดแล้วก็แจ็คเก็ต power bank แล้วก็ในส่วนของกระเป๋า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรางวัลสุดท้ายนะคะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งเราก็สามารถเข้าร่วมได้แค่มี skin ลิเลียนาแค่นี้เองค่ะ อย่าลืมไปเล่นกันนะ